ขอน้อมถวาย
ไม่ต้องรอเวลา
เครื่องสักการะบูชา
ช่วงวันหยุด
ต่อรอยฝ่าพระบาท
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็น เวลาจะเข้าลาน
ณ บนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
บางทีรอบหนึ่ง
การบูชาครั้งนี้
ตรงพระยืน
จงเป็นไป
นะ ไปบางทีที่ยืนรอ
เพื่อความสุข
นะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เป็นจำนวนมาก แต่ถ้า
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงร่ำรวยการเงิน เจริญการค้า ก้าวหน้าการงาน
มากันเยอะไหม
ขอให้ได้สำเร็จ ดังคำอธิษฐาน
ขออนุโมทนา
จนกว่าจะถึง ซึ่งพระนิพพานอันใกล้นี้เทอญ น้อมกายลงนิดหนึ่งนะ ให้บอกชื่อบอกนามสกุลและอธิษฐานขอความสำเร็จกัน และจะได้สำเร็จ สำเร็จสมความปรารถนา ตั้งใจ เดี๋ยวหลวงพ่อจะหยุดใช้เสียง